ค่ะวันนี้ก็จะมาอ่านไพ่ลายแทงชีวิตนะคะ สำหรับคนที่กำลังรู้สึกจะต้องตัดสินใจในบางเรื่องนะคะ กำลังมีเรื่องอยู่ในหัวในใจนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ ขอดูหน่อยค่ะขอดูสามใบนะคะ การอ่านไพ่เป็นแค่ไกด์ไลน์นะคะ คนที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นก็คือตัวของคุณเองเท่านั้นนะคะ ได้ Queen of Pentacles นะคะได้ไพ่ Strength นะคะแล้วได้ไพ่สามเหรียญนะคะ <coughs> สิ่งที่คุณกำลังมีคำถามอยู่ในใจอยู่ภายในใจของคุณนะคะ ตอบ ใช่ได้เลยค่ะหรือตกลงไปได้เลยนะคะสิ่งที่คุณกำลังเลว่าจะไปหรือไม่ไปจะทำหรือไม่ทำดีให้ตอบว่าทำได้นะคะได้ราชินีถือเหรียญนะคะคือหมายถึงทรัพย์สินเงินทองการเงินหรือมีคุณค่านะคะถ้าตัดสินใจจะเลือกใครก็ตอบว่าดีใช่แล้วถูกต้องได้ไพ่ Strength ก็คือมีพลังมีชีวิตนะคะสิ่งเหล่านี้หรือสิ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณเข้มแข็งนะคะไพ่สามเหรียญหมายถึงหาเงินได้ง่ายหรือมีคุณค่าที่ดีนะคะสำหรับใครที่คิดที่คนนี้คบดีหรือไม่คบดีนะคะคำตอบว่าใช่คบได้คนนี้ดีทำงานนี้ดีหรือไม่ดีคำตอบว่าดีได้ผลกำไรแน่นอนสิ่งที่คุณถามอยู่คำตอบคือดีใช่ถูกต้องแล้วค่ะให้ตัดสินใจได้เลยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ